Maya TV Awards สองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เปิดตัวทั้งสองคอลเลคชันเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยบอกเลยว่าประทับใจมากๆเลยนะคะ ไม่คิดว่างานครั้งนี้จะได้รับการตอบรับที่ดีมากขนาดนี้เลยค่ะ
ครับทราบว่าแบบว่าแบรนด์เนี้ยมีการแบบว่าเขาเรียกว่ามีคนแบบว่ารักมากมายเลยมันเป็นยังไงบ้างครับในแต่ละบูธมันจะเจออะไรบ้าง
ในแต่ละบูธนะคะในวันนี้เนาะก็จะเจอสินค้าหลากหลายแบบเลยเนาะอย่างที่บอกกันว่าจะมีทั้งสินค้ากลุ่ม Novelty กลุ่ม Consumer Electronic นะคะแล้วก็กลุ่มของ Mobile Accessory บอกเลยว่าวันนี้ที่ใครได้มาเนี่ยรับรองเลยว่าได้ช็อปได้ครบกลับไปแน่นอน
มีละครับวันนี้มีความประทับใจตัวการ์ตูนของดิสนีย์ไหนเป็นพิเศษไหมครับ
คือจริงๆวันนี้มาในธีม Stitch แต่จริงๆชอบทุกตัวในดิสนีย์เลยครับผมซึ่งรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้ร่วมงานนะผมก็อยากขอบคุณนะคุณกวางนะครับผมที่แบบเชิญมางานนี้ครับผมซึ่งจริงๆมินชอบดูดิสนีย์มากครับผม
ครับ ครับแล้วเขาเอามาทำเป็นของสะสมเป็นของที่ระลึกเงี้ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเราสะสมอะไรเป็นพิเศษไหม
อ่าใช่ คือจริงๆผมมีอ่า Stitch แล้วก็พวกเป็น figure ที่มันเกี่ยวกับอ่าอ่า Toy Story หรือว่าเป็น Spider-Man อะไรคือจริงๆแบบเป็นคนชอบเก็บมาตั้งแต่เด็กแล้วครับแบบว่าก็มีอยู่ที่บ้านเต็มเลย
วันนี้ได้แวะไปดูหรือได้ไปเห็นอะไรยังไงบ้างครับประทับใจอะไรบ้าง
อ่า คือจริงๆยังไม่ได้แวะดูครับผมแต่เหมือนเขาจะมีเซอร์ไพรส์ว่าจะมีอ่า Stitch ที่สร้างแบบความสูงประมาณร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับผมก็รอดูรอดูเหมือนกันครับตื่นเต้นมาก
สำหรับใครที่มาในงานนี้จะมีอะไรสำหรับคนที่มาแล้วมามาซื้ออะไรเงี้ยเป็นแบบสตงสแตมป์หรือมามาชมอะไรเงี้ยจะมีอะไรพิเศษไหมครับ
ในงานนี้นะคะก็จะมีโปรโมชั่นมากมายเลยที่เราจัดให้เนาะแล้วก็จะมีเอ่อสินค้าหลากหลายแบบที่เอ่อไม่ได้เห็นที่ไหนก็ต้องบอกว่าต้องมาพบและสัมผัสกันในงาน ดี ที เอ็กซ์ ที่นี่เท่านั้นค่ะ
ครับมีในฐานะที่เราเป็นแฟนตัวยงของ Stitch เลยอยากจะฝากเชิญชวนแฟนคลับหรือคนที่สนใจอยากมาร่วมงานหรือมาเป็นนักสะสมเหมือนเราเชิญชวนหน่อยครับ
ครับผม ครับผมก็อ่าอยากเชิญชวนทุกคนครับมางานนี้นะครับผมซึ่งถือว่าอ่าได้ย้อนวัยวัยเด็กแล้วกันแล้วก็อ่า สามารถมาเลือกจริงๆมันมีอ่า Casebang ด้วยนะครับผมก็สามารถแบบว่าใส่เคสแล้วก็เปลี่ยนเคสได้ทุกวันเลยนะครับผมก็อยากเชิญชวนนะครับงานมีตั้งแต่วันที่สี่จนถึงวันที่เจ็ดนี้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
พี่ว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมครับอยากจะเชิญชวนหรือใครที่ชื่นชอบในตัวการ์ตูนอะไรเงี้ยอยากจะให้มาชวนรับชมเผื่อจะมีเซอร์ไพรส์ในแต่ละวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกเนาะอยากเชิญชวนให้มาได้ให้ได้มาเห็นจริงๆเนาะกับคำว่า Stitch หนึ่งจุดแปด เมตร อันนี้บอกเลยว่าเป็นการเอ่อทำตัว Stitch กับดอกไม้ที่คงสภาพไว้เหมาะมากๆเลยบอกเลยว่าไม่ได้เห็นที่ไหนที่นี่ครั้งแรกในประเทศไทยเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวภาพนิ่งก็ insert นะคะ
อ่ะเดี๋ยวมองมองตรง insert กับภาพนิ่งก่อนนะ
ขออนุญาตกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะสัมภาษณ์กล้องนี้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อะไร
อามีนค่ะวันนี้เราแต่งตัวเป็น Stitch เลยได้แรงบันดาลใจยังไงบ้างเออ
เหมือน Stitch ไหมครับ
เหมือ
เหมือนแล้วโอเคครับก็อ่าจริงๆก็เขาบอกให้แต่งธีมแบบว่าแนว
นเหมือน
Stitch ให้น่ารักน่ารักหน่อยวันนี้ก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับ
ไม่ต้องแต่งก็น่ารักอยู่แล้วค่ะ
เอาจริงเหรอโอเคขอบคุณครับ
เรา
มีชื่นชอบมานานหรือยัง
เราชอบอะไรเราชอบอะไรในตัว
สติ
สติเออ
Stitch คือจริงๆเป็นการ์ตูนที่มีนดูตั้งแต่เด็กแล้วครับซึ่งอ่า
เก่ง
คือมันเป็นตัวการ์ตูนที่แบบรู้สึกว่ามันกวนๆก็ได้หรือว่าอะไรซึ่งส่วนตัวแล้วมีนแบบเลี้ยงเลี้ยงแมวด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็มีความกวนความความอะไรอย่างเงี้ยของแบบ Stitch ครับผม
ของสะสมที่เราสะสมบ่อยสุดแล้วก็เยอะสุดคือจะเป็นพวกอะไร
น่าจะเป็นพวก figure พวกแบบโมเดลนี่แหละครับแบบแต่ดิสนีย์ก็มีแบบพวก Stitch พวกสไปเดอร์แมนอะไรแบบ
เหมือนกันเลย
ที่แบบอืมเหมือนกันใช่ไหมครับโอเคครับ
สะสมเยอะไหมเพราะหลายคนก็จะแบบว่าโอ้โหเก็บเก็บเลือกเก็บ
เออ
เออก็
ทุกคอลเลกชัน
สมมติว่าก็น่าจะเกือบทุกปีครับแต่ปีแบบสองตัวสามตัวถ้าเราแบบไปเดินเล่นแล้วก็เจออะไรเงี้ยแล้วถ้าถูกใจเราก็ซื้อเก็บเอาไว้ครับ
แบบ limited เลยไหมคะแบบมันหาไม่ได้ที่ไหนละ
อ๋อถ้า limited ก็ก็ต้องรอดูว่าว่าแบบเราชอบจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เรามีไว้ครองบ้างไหม
เออ
อ๋อมีมีมี
มีอืม
มี
ฝากหน่อยครับใครที่สนใจที่จะมางานนี้
ครับผมก็ฝากนะครับผมอ่า Disney Toy Expo Thailand สองพันยี่สิบห้า นะครับผมก็สามารถแวะชมที่อ่า Amazeplus ได้นะครับผมซึ่งมีทั้งอ่า Stitch แล้วก็มี Marvel มี Pixar มี Star Wars คือมีหมดเลยนะครับผมก็อยากฝากงานนี้ด้วยนะครับ
มีนช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ช่วงนี้เหรอครับก็
ผลงาน
ก็อีเวนต์นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีfansign ที่ต่างประเทศครับผม
อย่างตั้งแต่หมดสัญญาไปดูแลตัวเอง
ใช่ครับก็ช่วงนี้ก็เก็บตัวดูแลตัวเองก็เล่นฟิตเนสแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบไปสอนบาสด้วยครับผมซึ่งรู้สึกว่าปีนี้ได้รับเลือกให้ไปเป็นแบบโค้ชให้กับทีมหนึ่งใน
ได้ข่าวว่าเนื้อหอมมาก
วาย บี แอล ครับผม
ก็คือตอนนี้ไปพุ่งกับกีฬาเยอะเยอะเลย
อ่าก็คือส่วนมากก็จะคุยกับทีมครับผมว่าถ้าผมว่างผมก็ไปไปไปช่วยอยู่แล้วครับผม
อย่างการเลือกรับงานเราเป็นคน
ใช่ก็
เองเลย
ถ้าเป็นงานที่แบบโอเคเรารู้สึกว่าเราทำได้เราก็อยากเต็มใจช่วยแล้วยิ่งแบบว่าเราเห็นแบบเด็กๆเขาแบบสนใจจริงๆทุ่มเทจริงๆเราก็อยากเข้าไปแบบแนะนำแล้วก็ไปแบบโค้ชให้กับเด็กๆครับ
พอมาเป็นฟรีแลนซ์การทำงานมันยากขึ้นกว่าเดิมไหมเพราะเราต้องจัดการ
พอเราเป็น
manage เองหมดทุกอย่าง
อ๋อก็ถือว่ายากขึ้นกว่าเดิมไหมก็รู้สึกว่ามันก็ต้องอ่าต้องเวลาจะเลือกรับงานอะไรก็ต้องคิดดีๆหน่อยครับผมใช่
เออ
อย่างนี้แบบเห็นแล้วก็มีข่าวแบบว่าเออแบบซุบซิบอะไรเงี้ยค่ายใหญ่ๆอันเนี้ยแอบมาทาบทามจริงเปล่า
อ๋อก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
อย่างตัวกระทิงอย่างอย่างตัวกระทิงเขาไปก่อนอันเนี้ยเรา
เออ
<laughs> ครับผม
มีการพูดคุยกันไหม
ได้มีคุยกับพี่ๆไหมพี่เขาไหมอะไร
ปรึกษาไหมเออ
อ๋อก็มีครับผมก็แต่ก็แต่ก็คุยกันในระดับหนึ่งครับไม่ได้แบบคุยแบบรายละเอียดเยอะขนาดนั้นครับ
เงี้ย หรือว่าพี่เขามีชวนไปไปไปร่วมอะไรตรง
เขามีแบบ
เออไลฟ์สดขายเสื้อวงไหมอะไรเงี้ยเขา
ไหนหรือเปล่าหรือโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า
อ๋อก็
ชอบไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
ก็ ทำเสื้อเสื้อทำด้วยกันอยู่แล้วครับผมแต่ก็มีแบบว่าช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันครับร้าน
อ่า
อย่างพอเราเห็นเขาไปเราแบบเราเห็นโอกาสอะไรจากตรงนี้บ้างไหม
นี้ อ๋อก็ถือว่าเป็นถือว่าเราไปเรียนรู้ประสบการณ์ดีกว่าแบบจากข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับผมถือว่าก็เป็นอีก อีกอ่าเป็นอีกอ่าประสบการณ์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าสักวันหนึ่งเราต้องเจออยู่แล้วครับผม
แต่ใจมีนตอนนี้ยังอยากเป็นฟรีแลนซ์อยู่ไหมครับหรือว่ายังอยากมีสังกัดอะไรอย่างนี้
มี
อ๋อก็จริงๆเรื่อง Freelance หรือไม่ Freelance จริงๆผมไม่ติดครับผมซึ่งถ้าสมมติว่าค่ายค่ายที่ผมอ่ะเคยเคยอยู่อะไรเงี้ยเขามีโปรเจกต์ให้ผมก็ไม่ติดที่จะกลับไปร่วมงานอีกครั้งครับ
เออ ก็คือจบด้วยดีพูดคุยได้ดีตกลงได้ดีใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะถามถึงเพื่อนร่วมงานเราหน่อยล่าสุดน้ำฟ้า
น้ำฟ้าครับผม
โดนทัวร์ลง
อ๋อครับผม
จากงานกีฬาสีเราเห็นข่าวไหม
อ๋อ อ่าก็เห็นครับผมเห็นข่าวครับผมก็จริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่ มันอาจจะมีเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นปกติมากอย่างเช่นมีเป็นนักบาสมันก็มี
กระทบกระทั่งกันบ้าง
อ่าใช่แต่จริงๆผมก็เข้าใจว่าจังหวะนั้นคือก็ไม่ได้ตั้งใจกันทั้งคู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกก็ให้กำลังใจน้ำฟ้าแล้วก็เก๋พี่เก๋ไก่ดีกว่าครับผม
จริงๆเขาเป็นคนร้องไห้ง่ายไหม
ก็จริงๆน้ำฟ้าเป็นคนที่เห็นนะอย่างนั้นเขาก็มีมุมอ่อนโยนของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็แบบ อ่าเขาก็น่าจะมีเครียดแหละมั้งเวลาแบบเจออะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนคิดมาก
เดี๋ยวขอย้อนกลับไปไลฟ์สดนิดหนึ่งเมื่อกี้บอกว่าไลฟ์สดขายของเสื้อวงกับพี่กระทิงเคยขายได้มากสุดกี่บาทเพราะว่าอย่างมิกเฉลิมศรีเขาเข้าไปเปย์เยอะเหมือนกันหลัก
อ่าครับ ครับ
เออหลาย
แสน
อ๋อแต่ผมไม่
หลายคนเข้าไปเปย์เราเวลา
ผม
เออ
เราเรา
ไม่ทันผมไม่ทันผมแบบว่าอะไรนะผมมาทำหลังบ้าน
เออ
ใช่แต่ผมไม่ทันพี่มิกเฉลิมศรีต้องต้องถามนะผมก็ต้องถามเพราะผมก็ไม่รู้รายละเอียดเยอะเหมือนกัน
อ่ะ แต่ว่า feedback ก็คือ
แต่รู้ว่าเยอะ
เยอะใช่ไหม
เออ
ใช่แต่ผมต้องไปถามแล้ว
feedback เขาเรียกว่าเข้าเข้าไป support เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ครับ
เราได้ตาม feedback ตามหลังจากนี้ไหม
ตามมาได้ตามครับก็รู้สึกดีใจที่แบบว่าอ่าทุกคนมาแบบมา support ตรงนี้ครับผม
เออเออ
เขาเป็นแม่ด้อมแบบตัวหลักๆเลยไหม
เออพี่มิกเฉลิมศรีเขาเป็นหลักเลย
เออ
อ่าเรียกว่าน่าจะ ไม่รู้ต้องให้พี่ทิงมาพูดนะผมว่า ผมก็ไม่แน่ใจเลย
อ่ะช่วงนี้น้ำท่วมภาคเหนือเยอะ
ภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยที่
อ่า
มาก
ภาคนิดนึงเพราะว่า
ใช่ครับ
เออ
ก่อนหน้าเดือนที่แล้วก็
บ้านเราก็ได้ผลกระทบ
ใช่ครับ
ผลกระทบไป เราหวั่นไหมรอบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไล่อัปเดตกับที่บ้านยังไงบ้าง
ก็ คือจริงๆอ่าจริงๆที่บ้านก็มีอัปเดตมาตลอดครับผมซึ่งมัน ช่วงเดือนเอ๊ะ เดือนที่แล้วใช่ไหมเดือนที่
เดือนที่แล้ว
อ่า
แล้วก็เพิ่งเกิดอ่าอุทกภัยไปใช่อุทกภัยปะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมน้ำท่วมโอเคครับก็อ่า <laughs> ผมก็ลืมแล้วแล้วก็เหมือนจะมีพายุมาอีกผมก็ไม่แน่ใจว่าจะหนักถึงขั้นแบบท่วมอีกรอบหรือเปล่าครับผมแต่จริงๆผมก็เป็นห่วงแบบที่บ้านว่าแบบว่าต้อง แบบเพิ่งเคลียร์บ้านเสร็จจะท่วมอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยครับ
เราได้อัปเดตไปเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เพราะว่าสองสามวันเนี้ยคือภาคเหนือมันโดนเยอะมาก
เออ
ใช่ใช่ใช่ก็ติดตามข่าวก็ก็แบบว่าก็ขอให้แบบว่าไม่ไม่ไม่ท่วมครับผม
อันนี้คือบ้านของเราใช่ไหมไม่ใช่บ้านที่เราเพิ่งซื้อใช่ไหม
บ้านบ้านของที่ อ่า ไม่ใช่ครับบ้านที่เพิ่งซื้ออยู่ในกรุงเทพแต่บ้านที่โตมาอยู่น่านครับผม
ก็คือครั้งที่แล้วมันสามเมตรเลยเนาะ
ใช่ครับหนักหนักหนักสุดแล้วครับที่ผ่าน
กลัวว่ารอบนี้แบบถ้าเราจะเตรียมรับมือหรือว่าเตรียมอะไร ไปบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆ จริงๆก็จริงๆก็มีการคุยกับครอบครัวครับครอบครัวก็มีการแซวกันว่าแบบเอ้ยอย่าเพิ่งเอาของลงเลยเผื่อมันมาอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็คือรอให้มันเลยช่วงนี้ไปก่อน
ใช่รอรอให้มันแบบรู้สึกว่าดีขึ้นกว่านี้ดีกว่า
แล้วตอนช่วงน้ำท่วมพ่อคุณพ่อคุณแม่ก็คืออยู่ที่บ้าน
อ่าอยู่ที่บ้านครับผมแต่บ้านพ่อแม่มีนไม่ท่วมครับอยู่อีกอยู่หมายถึงว่าอยู่คนละเขตกันครับผมแต่บ้านที่ผมโตท่วม
อ๋อ
เป็นบ้านคุณยาย
ครับ บ้านคุณย่า
ยาย
คุณยาย
ย่า
โอเคนะโอเคค่
โอเค
ครับผม
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตกับภาพนิ่งนะ
ะ
โอเคครับ